รถจักรไอน้ำเคราส์ อายุกว่าร้อยปี ซึ่งเป็นรถจักรไอน้ำรุ่นแรกที่เคยใช้วิ่งในเส้นทางรถไฟสายแม่กลอง ตอนนี้ถูกนำมาตั้งแสดงแล้วที่สถานีบ้านแหลม โดยมูลนิธิบ้านท่าฉลอมได้ขนย้ายมาจากโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ จตุจักรกรุงเทพ เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับรถจักรไอน้ำเคราส์สร้างโดยบริษัทเคาส์ออฟมิวนิกประเทศเยอรมนี เป็นรถจักรไอน้ำรุ่นแรกที่ใช้สำหรับรถไฟสายแม่กลองสมัยรัชกาลที่ ห้า ใช้ในทางขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร มีจำนวนทั้งหมด เจ็ด คัน เริ่มเดินรถเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยมีเลขประจำตัวรถ เอ็ม อาร์ ซี ย่อมาจากแม่กลองเรลเวย์คอมพานี อันเป็นชื่อของบริษัทที่ได้รับสัมปทานเดินรถสายนี้ในอดีต นับเป็นการกลับคืนสู่เหย้ารถไฟสายแม่กลองอีกครั้งของรถจักรไอน้ำชุดนี้ หลังจากถูกแยกย้ายนำไปไว้ตามที่ต่างๆ สำหรับผู้สนใจรถจักรไอน้ำโบราณเขาคันนี้ แวะไปเยี่ยมชมได้ที่บริเวณโรงรถไฟเก่าสถานีบ้านแหลม ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร